อาชีพชาวนาไม่ใช่อาชีพที่ดีที่สุด แต่ทุกอาชีพต้องกินข้าวจากชาวนาปลูกธเนศ ปิ่นมณีสวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีประธานผู้ก่อตั้งนายแพทย์สิทธวีเกียรติชวนันท์และ CEO นพกิจนิธิเลิศวิจิตรสวัสดีครับ วันนี้ผมได้หัวข้อมาแบ่งปันนะครับ เกี่ยวกับ ความประทับใจแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกต่อการใช้ทรานส์ฟอร์ม นะครับ เพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองเกษตรกร แล้วผมเองก็เป็นเกษตรกรที่มาจากจังหวัดกำแพงเพชรใครเป็นลูกหลานเกษตรกรยกมือหน่อยครับ ปรบมือดังๆให้กับเกษตรกรทุกท่านครับ นะครับ ผมเป็นเกษตรกรตัวจริง จึงอยากเชิญชวนทุกท่านให้มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่าทรานส์ฟอร์มครับ หน้าตาที่เห็นกับหน้าตาในรูปเป็นยังไงบ้างครับ ดูดีไหม หน้าตาดีไหมครับ ดีนะครับ ก็ เนี่ยฮะ คือใช้ก่อนแล้วก็ ลงมือทำแล้วก็ใช้จริงครับใช้จริง ใช้จริงปุ๊บจากนั้นปุ๊บนะครับ เนี่ยฮะผลลัพธ์มันเกิดขึ้นครับ ผมมีโอกาสทำนาที่จังหวัดกำแพงเพชรทั้งหมด150กว่าไร่ครับ
อืม
ทำมันสำปะหลัง60ไร่ เกิดจากการใช้และประทับใจครับได้ผลผลิตแล้วก็หนึ่งเลยตอบโจทย์เรื่องการลดต้นทุนครับ ลดต้นทุนได้เยอะจริงๆนะครับ ใช้กับมันสำปะหลังก็ได้ผลลัพธ์ผลผลิตที่ดีขึ้นครับ
อืม
เนี่ยฮะ ยกคนเดียวไม่ไหวครับต้องใช้ช่วยคนช่วยยกเนี่ยครับนะครับ แล้วก็พอใช้ดีปุ๊บมันเกิดจาก inner ครับเกิดจากความประทับใจนะครับ พอประทับใจบอกต่อปุ๊บมันเล่าออกมาจากใจครับ
อืม
ถ้าไม่ได้ใช้เลยจะพูดได้ไหม
ไม่ได้
จริงครับ ผมมีโอกาสเจอบุคคลหลายๆท่านเขาบอกว่า มันใช้ไม่ได้ ผมไม่ได้ทำไม่เคยทดลองใช้แต่เชื่อเลยได้เลยว่าหลายคนเนี่ยต้องมีพืชมีต้นไม้ จริงไหมในบ้านใช่ไหมครับ
จริง
ลองสักนิดก็ได้ครับลองเอาไปฉีดลองใส่ป๊อกกี้ไปใช้ลองใช้ให้เกิดความประทับใจก่อนครับ จริงไหม
จริง
วันนี้ถ้า คุณไม่ได้ใช้คุณก็จะพูดไม่ได้จริงไหมไม่รู้รสชาติไม่รู้เรื่องสีสันนะลองใช้ให้เกิดความประทับใจ จากนั้นเอาเรื่องราวที่เราได้เห็นครับ ที่พืชมันเห็นที่การเจริญเติบโตเนี่ย ส่งต่อและแบ่งปันให้คนรอบข้างครับ ใช้ให้เกิดความประทับใจปุ๊บจากนั้นแบ่งปันให้คนรอบข้างนะครับ เนี่ยฮะ พอแบ่งปัน สู่รุ่นต่อรุ่นเรามันพูดออกมาจากใจครับ พูดออกมาจากใจ ได้ลงพื้นที่ได้ใช้ผลลัพธ์ของเราประทับใจปุ๊บพอเราไปแนะนำให้เพื่อนได้ใช้หรือคนที่รู้จักทรานส์ฟอร์มได้ใช้เนี่ย เขาเกิดความประทับใจเขาได้ลดต้นทุนครับ เนี่ยฮะ หลายๆคนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ นะครับเกิดความประทับใจหลายคนแล้วก็คนที่ได้ใช้เหล่านี้เนี่ยวันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้ผมอยู่แถวหน้าแถวนี้ด้วยครับปรบมือเลย เดี๋ยวครับ ผมไม่ข้ามหัวข้อนี้ดีกว่าต้องขอโทษทีผมไม่ได้มีการเซ็นเซอร์ขวดที่มันมีสลากสีแดงอยู่นะ หลายคนนะทำการเกษตรเนี่ยทุกครั้งจะมีการเขาเรียกอะไรอ่ะ บนบานศาลกล่าวอยากจะให้พืชผลิตภัณฑ์ของเราดีขึ้นจริงไหม เนี่ยฮะอยากได้ผลผลิตที่ดีอยากได้ข้าวดีอยากได้มันดีนะครับสุดท้ายเนี่ยเราก็ อันนี้ผมก็ พึ่งจุดนี้อยู่แต่สุดท้ายพระเจ้าประทานพร อะไรอ่ะเขาเรียกว่าประทานพรให้เรามีสิ่งนี้ครับทรานส์ฟอร์มมาปรบมือกับคนที่ใช้ดังๆอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยฮะ พอได้ใช้ปุ๊บรอยยิ้มมันออกมาแบบนี้ครับผลลัพธ์เขาดีขึ้นไงนะครับนี่ฮะ พอได้ลงภาคสนามได้ส่งต่อความรู้ไปแก้ไขปัญหาให้พวกเขา จากนั้นเราก็เอาเรื่องราวดีๆที่เราได้เรียนรู้กับ Success More เกี่ยวกับกลุ่มเรื่องทรานส์ฟอร์มส่งต่อแล้วให้ บุคคลที่อยู่ กับเราเนี่ยได้รู้ได้ถ่ายทอดได้ถูกต้องครับ ได้รู้ได้เรียน การใช้การไปนำเสนอที่ถูกวิธีนะครับจากนั้น
อืม
เราได้ภาคภูมิใจครับ
มะเขือ
ที่เราสอนต่อคนรุ่นต่อรุ่นก็คือเขาออกไปแบ่งปันแล้ว มันมีภาพพวกนี้เกิดขึ้นครับ ผมเห็นโอกาส ของคนที่เขาปลูกหาเช้ากินค่ำครับ และผลลัพธ์เขาดี อย่างลุงคนนี้เนี่ย พอได้ผลลัพธ์ที่ดีปุ๊บ เขาออกไปขายแบบมีความสุขครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ย พอเขามาอยู่กับ Success More มาค้าขายกับแมนเพชรครับ เขาเอาสินค้าเหล่านี้มาขาย เอามาให้เรากินแบบปลอดสารครับ
อืม
มาด้วยครับอยู่ฝั่งนี้ครับ
อืม
ผมมีต้นแบบที่ลงภาคสนามนะครับ แล้วก็ลุยเรื่องทรานส์ฟอร์มแล้วก็เป็นผู้นำเราตัวจริงครับปรบมือให้โค้ชผมพี่วิชัยชัยยะมั่นคงไทยครับ พอได้กินได้ใช้เขาได้ดีมันเหลือนี่ทำไงอ่ะ โค้ชผมเป็นพ่อครัวที่ โคตรหล่อที่สุดทำอาหารอร่อยครับ
อืม
เนี่ยฮะ เราได้สินค้าแบบนี้เรามากินกันจริงไหม เนี่ยครับ ได้กินได้ใช้ได้กินนะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยฮะ ผมโคตรจะดีใจมากเลยตรงนี้เนี่ย กราบทรานส์ฟอร์มเลยครับ เนี่ยครับสุดท้ายเนี่ยผมจะไม่ขอบคุณเขาได้ยังไงครับที่เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากลูกชาวนาหรือชาวไร่อย่างผมให้มาเป็นนักธุรกิจแบบนี้ครับ
อืม
นะฮะเนี่ยครับลงจริงๆลงเรี่ยวลงแรงไปขุดผมออกมาจากดินจริงๆครับปรบมืออีกครั้งฮะ
อืม
เป็นแบบนี้ได้ครับ
รูบี้เดือนละแสน
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับในตำแหน่งนักธุรกิจรูบี้นะครับแต่ที่
อืม
สำคัญที่สุดจากการได้ใช้ดีแบ่งปันปุ๊บผมมีโอกาสได้รางวัลคือมีรถป้ายแดงครับ
รูบี้เดือนละแสน หนึ่งแสน อืม อืม
โค้ชผมมี Fortuner ครับ ส่วนผมมีรีโวผมรักทรานส์ฟอร์มที่สุดผม ให้เขาติดสติ๊กเกอร์รถเลยครับ
อืม
ไปไหนผมก็ออกไปแบ่งปันเรื่องราวแบบนี้ที่ทุกที่ครับ
อืม
เนี่ย แล้วที่สำคัญเนี่ยภาพก่อนหน้านั้นที่มีคนได้ชวนที่ผมชวนไปใช้เนี่ยเขาก็มีโอกาสได้แบ่งปันเหมือนผมครับออกรถ5 คันครับ
อืม
ติดสติ๊กเกอร์ทรานส์ฟอร์มลุยภาคสนามบอกเรื่องราวดีๆกับทรานส์ฟอร์มครับ
อืม
นี่ฮะ สุดท้ายครับผมจะขอบคุณไม่ได้เลยถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่คุณหมอคิดค้นครับปรบมือดังๆให้กับนายแพทย์สิทธวีกัจจวนันท์ครับ อีกท่านครับ CEO นพกิจนิธิเลิศวิจิตรครับขอบคุณมากๆครับคุณหมออาจารย์นภัส สุดท้ายครับผมเป็นตัวแทนที่อยู่โซนภาคเหนือครับ มาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อืม
แวะไปเยี่ยมเยียนสาขากำแพงเพชรบ้างนะครับ
อืม
แล้วก็ไปชิมไปกินผลิตภัณฑ์ที่ ได้จากทรานส์ฟอร์ม Success More
อืม
แล้วทุกท่านจะมีความสุขกับการใช้ทรานส์ฟอร์มครับขอบคุณมากๆครับ